สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อนะครับในเรื่องของ สารชีวโมเลกุลในส่วนของ nucleic acid นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับนะ เป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์ก็คือประกอบมาจากหน่วยย่อยเนาะหน่วยย่อยของมันชื่อว่านิวคลีโอไทด์ซึ่งโพลิเมอร์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลหรือเกี่ยวข้องกับการ ถ่ายทอดนะครับหรือส่งต่อข้อมูล โอเค เจ้า nucleic acid นะครับก็จะมีด้วยกัน 2 กลุ่มก็คือมี DNA กับ RNA เนาะ แตกต่างกันตรงที่ตัวน้ำตาลนะครับถ้าเป็น RNA เนี่ยเป็นน้ำตาล C5 นะครับที่ชื่อว่าไลโบสส่วนถ้าเกิดเป็น DNA เนี่ยเป็นน้ำตาล C5 ที่ชื่อว่าดีออกซีไรโบสนะครับโอเค คราวนี้นะครับความสำคัญนะครับของ DNA กับ RNA ก็คือ DNA ทำหน้าที่ในการสร้าง RNA เนาะแล้ว RNA เนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ไป แปลรหัสนะครับนะให้เกิดเป็นโพลีเพปไทด์หรือเกิดเป็นสายย่อยๆซึ่งสายโพลีเพปไทด์หลายๆสายรวมกันก็จะเป็นเจ้าโปรตีนนะครับ ลำดับความสำคัญก็จะเป็น DNA สร้าง RNA นะครับแล้ว RNA นั้นก็ไปแปลรหัสจนกลายเป็นเจ้าโพลีเพปไทด์นะครับโพลีเพปไทด์หลายๆสายรวมกันก็เป็นโปรตีน คราวนี้นะครับ DNA คืออะไร DNA ก็คือสายที่มีลำดับเบสยาวๆนะครับแต่ละช่วงของเบสเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการ ถ่ายทอดข้อมูลนะครับนะโอเค บริเวณเป็นช่วงๆของ DNA เหล่านั้นเนี่ยนะครับเราเรียกว่ายีนนะครับก็คือใน DNA 1 เส้นเนี่ยก็จะมียีนมากมายเลยเป็นหมื่นยีนนะครับที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีตาน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยเป็นต้น ต่อมานะครับ DNA เนี่ยสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆโดยเฉพาะพวกสารเคมีหรือรังสีไปกระทำกับเจ้านิวคลีโอไทด์ซึ่งนิวคลีโอไทด์เนี่ยก็จะเป็นหน่วยย่อยของเจ้า DNA เนาะ ซึ่งถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงลำดับนิวคลีโอไทด์เนี่ยอาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้ คราวนี้เราจะมาดูศึกษานิวคลีโอไทด์กันนะครับซึ่งเป็นหน่วยย่อยของ DNA และ RNA นิวคลีโอไทด์นั้นประกอบไปด้วย 3 ส่วนครับก็คือจะมีเบสมีน้ำตาล C5 แล้วก็มีฟอสเฟต ในส่วนของเบสนะครับในส่วนของเบสก็จะมีด้วยกัน 2 กลุ่มคือเบสที่มีวงเดียวกับเบสที่มี 2 วง คอนเซปต์นะเบสที่มี 1 วงจะจับกับ 2 วงเสมอจะไม่มีแบบ 1 จับกับ 1 หรือ 2 จับกับ 2 จะต้องเป็นแบบวงเดียวจับกับ 2 วงนะครับคราวนี้นักเรียนก็ต้องจำด้วยว่าใครจับกับใคร ถ้าเป็น C นะครับจะจับกับ G นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น T กับ U เนี่ยจับกับ A โอเคนะครับย้ำเนาะเบสมีด้วยกัน 2 ชนิดคือวงเดียวกับ 2 วง โดยคอนเซปต์ของมันจะเป็นพวก 1 วงจับกับ 2 วงเสมอนะครับโดยนะครับนะ C นะครับ C จะจับกับ G นะครับ T กับ U จะจับกับ A คราวนี้ครูก็จะจำมีหลักการจำของครูนะครับว่าใครเป็นพวกวงเดียวบ้างก็คือจุฬากับธรรมศาสตร์นะครับ ก็คือ C U T U เห็นไหมครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก 2 วง ครูก็มีหลักการจำแบบนี้เนาะ มหาลัยที่ก่อตั้งแรกๆอย่างเงี้ยไพริมิดีนก็คือ C U จุฬา T U ธรรมศาสตร์ คราวนี้นะครับเบสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น DNA ก็จะใช้ไทมีน ถ้าเป็น RNA ก็จะใช้ยูราซิลนะครับแต่ถ้าเกิดโครงสร้างนะครับของ RNA จะมีไทมีนไหมคำตอบก็คือไม่มี เพราะใช้ยูราซิลแทน โอเคนะครับ ส่วนน้ำตาลเนี่ยความแตกต่างอยู่ตรงนี้ครับ น้ำตาลแตกต่างกันที่นะครับ ถ้าเป็น RNA จะเป็นไลโบสนะครับ ไลโบสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำตาล C5 เนาะ1 2 3 4 5 นับได้เนาะ โอเค ตำแหน่งที่ 2 มี OH อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น DNA นะครับ ออกซิเจนหายไปนะครับ ที่ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเรียกว่า deoxyribose นะครับ โอเค คราวนี้นะครับนะที่ตำแหน่งที่ 5 ของน้ำตาลเนี่ยก็จะมีฟอสเฟตเนี่ยมาเกาะด้วยนะครับ1ตัวนะครับนะโอเคฟอสเฟตเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสร้างพลังงานเนาะแล้วก็เป็นเหมือนตัว backbone หรือเป็นตัวกระดูกสันหลังของเจ้า DNA นะครับการที่ DNA เนี่ยมันแข็งแรงอยู่ได้เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าโครงสร้างของฟอสเฟตตรงนี้แหละนะครับโอเคถ้าเกิดนักเรียนนะคราวนี้มีคำชื่ออีกคำหนึ่งก็คือถ้าเอาน้ำตาล C5 บวกกับเบสบวกกับฟอสเฟตมันจะเรียกว่านิวคลีโอไทด์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมีแค่น้ำตาลกับมีเบสเนี่ยมันจะเรียกว่านิวคลีโอไซด์นะครับเรียกว่านิวคลีโอไซด์ก็เปลี่ยนตัว T เป็นตัว S นะครับนะอย่าลืมนะเผื่อออกข้อสอบนะครับโอเคอ่ะคราวนี้อันนี้ก็เป็นภาพสีแดงให้เรียนเห็นว่า component หรือส่วนประกอบของเจ้ากรดนิวคลีอิกนั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีเบสเนาะแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีฟอสเฟต ซึ่งฟอสเฟตนั้นจะทำหน้าที่เป็นเหมือน backbone หรือเป็นตัวกระดูกโอเคนะ โดยนะครับที่ตำแหน่งที่ 5 ของน้ำตาลจะเป็นที่จับของฟอสเฟต ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นตัวที่มีพลังงานนิวคลีโอไทด์แต่ละตัวนะครับ มันจะใช้ตำแหน่งที่ 5 ตรงนี้นะครับนะไปจับกับนะครับ OH ที่ตำแหน่งที่ 3 ของน้ำตาลอีกตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดปลาย 2 ด้าน ปลายด้านหนึ่งเป็นปลายที่มีฟอสเฟตอยู่ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเป็นปลายที่สำหรับให้ฟอสเฟตมาเสียบโอเคไหมครับนะโอเค ดังนั้นไอ้ปลายที่มีฟอสเฟตอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าปลาย 5 prime นะครับคือฝั่งนี้ ส่วนปลายด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นไฟที่เตรียมให้เป็นปลายที่เตรียมให้ฟอสเฟตเข้ามาเสียบเนี่ยตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ 3 ของน้ำตาลก็จะเรียกว่า3 prime โอเคไหมเพราะฉะนั้นที่มาของ5 prime กับ3 prime ก็คือมาจากตำแหน่งของน้ำตาลนะครับตำแหน่งที่ 3 แล้วก็ตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งที่ 5 เป็นตำแหน่งอิสระซึ่งมีฟอสเฟตอยู่ เตรียมไปเสียบคนอื่นเขา นะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 อยู่ข้างล่างตรงนี้ เป็นตำแหน่งที่จะให้ฟอสเฟตเนี่ยเข้ามาเสียบโอเคไหมครับนะด้านล่างตรงนี้ฝั่งตรงนี้ของน้ำตาลตรงนี้ไปเปื่อย ตรงนี้คือ3 prime ส่วนปลายตรงนี้นะครับที่มีฟอสเฟตมาเกาะอยู่ตรงนี้เตรียมไปเสียบคนอื่น ตรงนี้คือฝั่ง5 prime โอเคไหมหนึ่งอันนี้คือ1นิวคลีโอไทด์1นิวคลีโอไทด์หลาย ๆ อันเนาะโอเค อย่างเงี้ยสายเนี้ยทั้งสายเนี้ยเขาจะเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นตัวโพลิเมอร์นะครับของ DNA กับ RNA น่าจะไม่ยากนะโอเค คราวนี้ในชีวิตประจำวันนะครับ มันก็จะมีนิวคลีโอไทด์ที่นักเรียนควรรู้จักก็คืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตก็คือปกติ DNA จะมีแค่ 1 ใช่ไหมครับ ฟอสเฟตแค่ 1 แต่ตัวนี้มีฟอสเฟตถึง 3 ตัวนะครับ มีฟอสเฟตถึง 3 ตัว ระหว่างพันธะตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพันธะ High Energy ซึ่งเวลาสลายแล้วนะครับ ก็จะปล่อยพลังงานเยอะมากเลย ประมาณ 7.3 กิโลแคลอรี่ต่อโมลนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะ อ่ะ คราวนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้ตัวหนึ่งครับไดนิวคลีโอไทด์นะครับ ตรงนี้ก็คือมี2นิวคลีโอไทด์ไหมสังเกตไหมครับ อันนี้1นะครับ อันนี้อีก1นะครับ ตรงนี้นะครับนะเรารู้จักกันในนามว่า NAD บวกนะครับ ซึ่งจะได้เรียนในเรื่องของการสลายสารอาหาร ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน นั่นหมายความว่านิวคลีโอไทด์เนี่ยนอกจากจะเป็นหน่วยข้อมูลพื้นฐานของ DNA กับ RNA แล้วเนี่ย มันยังทำหน้าที่อื่นๆอีก อย่างเช่น มันทำหน้าที่จ่ายพลังงานได้นะครับ หรือมันทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนได้โอเคไหมครับ อ่ะส่วนนี้นะครับก็ให้เห็นนะครับว่ามันต่อกันนะครับ ก็คือนิวคลีโอไทด์เนี่ยหลายๆโมเลกุล มันจะมาเชื่อมต่อกันจนกลายเป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์แบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ตำแหน่งที่สำคัญนะครับตำแหน่งที่สำคัญก็คือฟอสเฟตตัวนี้ฟอสเฟตตัวนี้หรือทุกตัวเลยนะครับฟอสเฟตแต่ละตัวเนี่ยมันจะจับนะครับที่ตำแหน่งที่ 5 ของน้ำตาลนะครับกับตำแหน่งที่ 3 ของน้ำตาลของอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิด phosphodiester bond นะครับ คือเกิดพันธะเอเทอร์แบบไดก็คือ 2 อันเนาะ ข้างหนึ่งจับกับ 5 ข้างหนึ่งจับกับ 3 ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็น backbone นะครับ หรือเป็นเหมือนตัวกระดูกสันหลังของเจ้า DNA หรือ RNA เนี่ยทำให้โครงสร้างมันเสถียรนะครับนะ โอเคนะ คราวนี้นะครับนะความแตกต่างนะครับความแตกต่างของ DNA กับ RNA นะครับก็คือถ้าเกิดเป็น RNA เนี่ยก็จะเป็นสายเดี่ยวแล้วก็คือจบเลยนิวคลีโอไทด์ต่อกัน แต่ถ้าเกิดเป็น DNA เนี่ยนะครับมันจะเป็นสายคู่นะครับที่เราเรียกว่า double helix นะครับ helix ก็คือเกลียวเวียนขวานะครับโอเค ซึ่ง การต่อสายกันนะครับของโพลีนิวคลีโอไทด์2สายเนี่ยนะครับนะมันจะสวนทางกันเป็น anti parallel ก็คืออันนึงวิ่งลงอันนึงวิ่งขึ้นเดี๋ยวมีดูรูปดีกว่านี่ครับนะ โอเค ก็คือมันจะมีเส้นหนึ่งวิ่งลงปื๊ดอีกเส้นหนึ่ง วิ่งขึ้นนะครับ แล้วระหว่างสาย อันนี้ดูระหว่างสายก่อน ดูที่ระหว่างสายนะครับ ดูระหว่างสาย จะสังเกตว่า เบส A นะครับ จะเข้าคู่กับเบส T ด้วยพันธะ2นะครับ ส่วนเบส C กับเบส G จะเข้าคู่กันด้วยพันธะ3โอเคไหมครับนะโอเค คราวนี้สำหรับภาพนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่ามันจะเกิดพันธะไฮโดรเจนนะครับ ระหว่างสายนะครับนะเพื่อยึด 2 สายเนี่ยเข้าด้วยกัน พันธะไฮโดรเจนเนี่ยเกิดจากเบส A กับ T เข้าคู่กัน แล้วก็เบส C กับเบส G เนี่ยเข้าคู่กัน โดยสายนั้นจะเป็นสายแบบเกลียวเวียนขวานะครับ เป็นเกลียวเวียนขวา แล้วก็จะมีทิศสวนทางกันนะครับ มีทิศสวนทางกัน ก็คือปลายข้างหนึ่งฝั่งนี้จะเป็น 5 prime ฝั่งนี้จะเป็น 3 prime สลับกันนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็น 3 prime ฝั่งนี้ก็จะเป็น 5 prime สลับกันโอเคไหมครับ วิ่งสวนกระแสกัน ซึ่งนะการเข้าคู่กันของเบสแบบนี้ถือว่าเป็น ขอโทษ complementary นะครับ หรือเป็นเบสคู่สมกันนะครับ เป็นคู่สมกัน โอเค คราวนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะจำลองได้เนาะ การจำลองตัวของ DNA เนี่ยจะเป็นแบบ semi conservative นะครับ ก็คือกึ่งอนุรักษ์ ก็คือจะมีสายเก่า สีฟ้าคือสายเก่าเนาะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีสายใหม่อยู่ครึ่งหนึ่ง โดยคอนเซปต์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เป็น anti parallel กัน ก็คือปลายข้างหนึ่งเป็น 5 prime ปลายข้างหนึ่งเป็น 3 prime นะครับ ขบวนการจำลอง DNA ตรงนี้นะครับ เรียกว่า DNA replication นะครับ โอเค สำหรับนะครับในเรื่องของกรดนิวคลีอิกก็มีประมาณนี้แหละ ก็คือสรุปว่านะครับ DNA กับ RNA เนี่ยนะครับเป็น กรดนิวคลีอิกนะครับ ซึ่งประกอบมาจากหน่วยย่อยที่ชื่อว่านิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์ก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนประกอบใช่ไหมครับ ก็คือมีเบส มีน้ำตาล แล้วก็มีฟอสเฟต โดยเบสก็จะมีการเข้าคู่กันแบบ complementary นะครับ ระหว่าง A กับ T แล้วก็ C กับ G นะครับนะโอเค แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือโครงสร้างที่เป็น backbone นะครับของเจ้า DNA กับ RNA นั่นก็คือ phosphodiester bond นะครับซึ่งเกิดจากฟอสเฟตนะครับที่เกาะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 5 ของน้ำตาล แล้วฟอสเฟตตัวนี้ก็ไปเกาะที่น้ำตาลอีกตัวหนึ่งที่ตำแหน่งที่ 3 จึงทำให้เกิดปลาย 5 prime และปลาย 3 prime ปลาย 5 prime ก็คือปลายที่มีฟอสเฟตไปเกาะอยู่ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนที่เป็นนิวคลีโอไทด์แล้วปลาย 3 prime ก็คือปลายที่เตรียมพร้อมที่จะให้ฟอสเฟตนะครับนะจากตัวอื่นเนี่ยเข้ามาจับโอเคไหมครับ ก็ขอเรียนโชคดีนะครับสำหรับการสอบกลางภาค อันนี้ก็เป็นข้อสรุปง่ายๆ สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับกรดนิวคลีอิกนะครับ โอเคครับ สวัสดี